เอาพี่น้อง สบายดี สวัสดีพี่น้อง FC ทางใกล้และทางไกล มาพอดีพี่น้อง มาเบิ่งหมากนี่พี่น้อง มีผู้ใดฮู้พี่น้อง หมากหยังนี่พี่น้อง วันนี้ซื้อมา วันนี้ก็บ่ฮู้ดอกพี่น้อง หมากหยังพี่น้อง บ่เคยกินซ้ำพี่น้อง นี่แต่เขาว่าหมากตูมพี่น้อง มันกินได้บ่พี่น้อง นี่ หมากพี่น้อง เขาว่าผ่ากินได้เลย แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันสุกแล้วบ่นี่ เดี๋ยววันนี้สิลองผ่าเบิ่งพี่น้อง มา เดี๋ยวลองผ่ามันสิเป็นจั่งใดพี่น้อง เปลือกมันพี่น้อง นี่เป็นเปลือกมันพี่น้อง นี่ นี่ หอมพี่น้อง เขาว่าคันมันสุกนี่สิหอมกว่านี้เขาว่า อันนี้ก็น่าสิสุกแล้วพี่น้อง มันแก่แล้วเขาว่า เดี๋ยวสิลองผ่าเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยววันนี้สิลองผ่าเบิ่งเด้อ เดี๋ยวขออนุญาตแปลงไม้ก่อนพี่น้อง นี่ เขาว่ามันกินได้พี่น้อง เดี๋ยววันนี้จะลองผ่าเบิ่งพี่น้อง กินได้ดีบ่ นี่ โอ้ แข็งเลยพี่น้องเอ้ย สับมันก่อน เดี๋ยวผ่าเบิ่ง คันบ่สุกจั่งบ่มใหม่พี่น้อง เขาว่ากาบมันก็ต้มได้พี่น้อง นี่ลองผ่าเบิ่ง เบิ่งพี่น้อง นี่ บ่น่าสิสุกพี่น้อง ยังบ่ทันสุกดอก มันบ่สุกพี่น้อง มียางนำ หมากตูมพี่น้อง ออกหวานๆ แต่ก็หอมพี่น้อง ยังบ่สุกพี่น้องเอ้ย นี่ กาบมัน โอ้ มันหวานพี่น้อง นี่กาว นี่ อันนี้มัน ตะกี้มันเป็นยางนี่พี่น้อง กาวตะกี้ สมัยบ่าวนิดเฮียนตะกี้ เอาตัวนี้ไปติดปึ้มพี่น้อง สมัยตะกี้ เวลาปึ้มขาด มันขาด เอายางมันพี่น้อง เห็นบ่ มันสิมียางมันพี่น้อง นี่ยางมันเลย เอาไปติดปึ้ม ยางมันนี่ หวาน บ่เคยกินดอกพี่น้อง แต่เขาว่ากินได้ นี่มันนี่ก็ลองนี่พี่น้อง เห็นบ่ ยางมันพี่น้อง นี่ว่ากาวมันนี่ นี่ มันสิมีกาวนี่ มา ยางมันนี่ จักกินได้บ่ได้ยางมัน ขิวยางมัน ขิวพี่น้อง แต่ว่าอันนี้มันน่าสิกินได้ เขาว่ากินได้พี่น้อง นี่ เขาว่าตักกินเลยเขาว่า นี่ กินได้ เดี๋ยวคันถ้ามันสุกมันหอมออกมา ตัวนี้มันสิกินได้พี่น้อง นี่ บ่เคยกินดอกพี่น้อง นี่ หอมๆ พี่น้อง มันยังบ่สุกพี่น้อง เบิ่งนี่ขนวนมันนี่ มันนี่เจาะเบิ่งนี่ แต่สิลองบ่มเบิ่งจักมื้อสองมื้อพี่น้อง มันสิสุกบ่พี่น้อง นี่ว่าขนวนมัน นี่ก็บ่อยากผ่านะครับพี่น้อง เดี๋ยวนี่ผ่าให้เบิ่งซื่อๆ พี่น้อง กินให้เบิ่งซื่อๆ โอ้ เบิ่งกาวมันพี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง เขาว่ากินได้ ก็บ่เคยกินจักเทื่อพี่น้อง หมากตูม บ่เคยเห็นหมากตูมใหญ่ปานนี้พี่น้อง มันก็หน่วยเริ่มเทิ่มเลยนี่ เจาะเบิ่งซื่อๆ พี่น้อง นี่ เบิ่ง หอมพี่น้อง หอมหอม แต่ขนวนมันกินได้ แต่ว่ากาวมันอยากขิว มันบ่ยางมันนี่ เอาไปติดหั้นติดนี่พี่น้อง ตัวนี้อยากขิว แต่ว่าตัวนี้มันหวานพี่น้อง ขนวนมันนี่ เบิ่งกาวมันยางมันนี่ หอมๆ ทั้งหอมนะ โอ้ย มันบ่สุกพี่น้องเอ้ย เขาว่าต้องให้มันสุกคักๆ สุกแล้วตักกินเลยเขาว่า นี่ มันแข็ง อยู่บ้านเฮาก็บ่ค่อยมีเนาะพี่น้อง หมากใหญ่แบบนี้ มื้อนี้เห็นก็เลยซื้อมาลองเบิ่งพี่น้อง นี่เห็นบ่ นวลมันนี่ เขาว่าถ้ามันสุกนี่ ตัวนี้สิตักกินหอมเขาว่านี่ เดี๋ยววันนี้สิลองบ่มอีกพี่น้อง เขาว่าอันนี้ไปต้มกินก็แซ่บ กาบมันนี่ ต้มกินน้ำมัน นี่ ตัวนี้แซ่บ ตัวนี้หอม กาบมัน บ่เคยกินจักเทื่อพี่น้องเอ้ย ได้ยินแต่เขาว่ากินได้ นี่ แต่กาบมันขิว ขิวกาบมัน หมากตูม บ่เคยกินหมากตูมจักเทื่อเนาะพี่น้อง เบิ่งจำนวนมันนี่ เดี๋ยววันนี้สิลองบ่มเบิ่งจักมื้อสองมื้อพี่น้อง มันสิสุกบ่ คันสุกเดี๋ยววันนี้สิลองมาผ่าอีก ตัวนี้น่าสิเน่าพี่น้อง คันเฮาผ่าเลยมันน่าสิเน่า นี่เห็นบ่ มันแตก ตัวนี้มันแตก มันสิเน่าไปเลยพี่น้อง เห็นบ่ เน่าไปเลย นี่ คันมันได้แตก มันตกมา มันแตก มันสิเน่า ใหญ่พี่น้องนี่ หอมแม่นคือเขาเว้าอีหลีพี่น้อง หอมออกมันๆ เดี๋ยวถ้ามันสุกก่อน เดี๋ยวลองเบิ่ง ถ้ามันสุกจัก 2-3 มื้อ มันแก่แล้ว หวาน หวานมัน สุดยอด เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ผู้ใดเบิ่งอย่าลืมฝากกดแชร์กดติดตามคือเก่าพี่น้อง เดี๋ยววันนี้สิลองไปบ่มเบิ่ง จั่งสิลองกินเบิ่งพี่น้อง หมากตูมนะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง